ขอเวลาสักครู่นะครับ มีคนยังไม่กดติดตามถึง เก้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ มันไม่ได้เสียเงินนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่ม night seed pack หนึ่งร้อยซองกันนะครับ
เย่
นี่ ซองที่หนึ่ง
ไม่เกลือมาดูดิ
เกลือแน่เกลือแน่
อะไร
ซองที่สอง Moon Glow
ม่วงม่วง
ซองที่สาม ซองที่สี่ อ่าผมว่าผมกด skip ดีกว่านานเกิน เกลือ
คุณ penkxper จะมา คุณจะมาเปิดแบบนี้
มะม่วง
เกลือ
Mango mango
เกลือ
เรียน
ทำไมกด skip แล้วมันเกลือจังวะ
เรียน ทุเรียน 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 ทุเรียน
ทุเรียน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 
ทุเรียน
อ่าผมว่าผมสุ่มปกติเลยกด skip แล้วโคตรเกลือ
ทุเรียน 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 ทุเรียน
เฮ้ยคุณเอกเป็นอะไร โหโคตรเกลือ
ทุเรียน เป็นยุงลาย
เกลืออีกแล้ว Moon Blossom ไม่โผล่มาสักอันเลย สุ่มหลังอัปเดตโคตรเกลือ เกลืออีกแล้ว
คุณถือ ไปคุณยุทธ
เกลืออีกแล้ว Moon Glow
มูนโกล
เกลือ
เกินไปดู
เกลืออีกแล้ว ผ่านไปยี่สิบซองแล้วนะครับคุณผู้ชม เกลือ เกลืออีกแล้ว โอ้ เกลือ เกลืออีกแล้ว
โอ้ my god
Moon Blossom โผล่มาข้างๆโอ้ เกลือ
ไทยหรือยังเออ
เกลืออีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
ตึงตึงตึง
ไหนขอถือได้ปะขอถือได้ปะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยไหนไหนท่านผู้ชมครับเราจะมาลองดูกันนะครับผมว่าถือว่ามันจะหนักแค่ไหน
เกลืออีกแล้ว
คือแล้ววาร์ป
โอ้ท่านผู้ชมครับ นี่ โอ้ย
อ้าว
เอ้าโอ้ยโอ้ยเดินไม่ได้
เกลือ ผมว่าผมเปลี่ยนที่ดีกว่าต้นทุเรียนคุณเติ้ลน่าจะเกลือ
โอ้ my god โอ้พระเจ้า
เดี๋ยวผมสุ่มตรงอีเวนต์พึ่งแล้วกัน
โอ้น่ากลัวมาก โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้
มันคือ
มาสุ่มต่อกันนะครับ
ถ้าสมมติ สมมติมึงกด
โอ้
เกลือ
เฮ้ย
โอ้พระเจ้าโอ้ผม
เกลือ
เดี๋ยวผมมอบได้
โอ้ เกลืออีกแล้ว งั้นผมขอตัดไปตอนสุ่มได้เลยละกัน คลิปเริ่มจะยาวเกินไปแล้ว
โอ้ย เรียบร้อยหายครับ
เฮ้ยได้ Moon Blossom โอเค คุณผู้ชมผมสุ่ม Moon Blossom ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะ skip สุ่มเอาเลยแล้วกัน ผมไม่ต้องการอะไรละ
ดูน่าจะสนุก
สนุก
เฮ้ย Moon Blossom อีกเมล็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเคลียร์ dragon fruit เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาปลูก Moon Blossom กันนะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมนะ
เอาปลูกตรงไหนวะ
นี่นะครับ ต้นกำลังขึ้นเลยนะครับ
กำลังเติบโตเติบใหญ่
ทำไมมันเฉียงไปฝั่งนู้นวะแต่แต่ว่า นี่มันอยู่ตรงนี้
เออว่ะ อาจจะเป็นการวิวัฒนาการก็ได้
นี่นะครับโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็จะมาปลูกอีกต้นกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เออ
แล้วทำไมอันนี้ต้นตรง
ลองดูสภาพหลังบ้านคุณเพ้งกันครับโอ้โหพระเจ้า
ต่อไปเราก็จะรอเก็บผลผลิตนะครับ
โอ้โหกับ
แล้วเราจะลองขายให้ดู มาดูกันนะครับ ว่าจะแพงหรือเปล่า อ่า ปกติก็ราคา ห้าหมื่นสอง นะครับ
เออ
ตอนนี้ก็จบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ บ๊ายบาย
อันนี้